สวัสดีครับ รีวิวถนนครับ ตอนนี้อยู่ทุ่งสงสามแยกก่อนจะถึงสามแยกสวนผัก ตอนนี้อยู่บนยอดเขาแน่ให้ดูฮะตรงนี้เสร็จแล้วครับ โอ้ยตรงเมื่อก่อนตรงนี้เป็น ตรงกลางอ่ะ กลางกั้นระหว่าง รถสวนอ่ะ สี่เลนอ่ะก็จะเป็นคูอ่ะแต่นี้ทำแบบ ดูปูนอ่ะ รถชอบอุบัติเหตุบ่อยนะเส้นตรงนี้ครับเส้นบนเขาเนี่ย นี่บ้านสวนช่องเขาครับร้านกาแฟร้านอาหารรีสอร์ทอยู่ขวามือถ้ามาจากสวนผักขึ้นกรุงเทพก็มองซ้ายมือ นี่แต่ว่าจาก กรุงเทพขาล่องใต้นี่ก็มองขวามือต้องยูเทิร์นกลับถ้าลงใต้ โอ้ร้านดังครับนี่ลงจากยอดเขาช่วงสั้นๆตรงนี้ครับ แต่สมัยก่อนอุบัติเหตุเยอะครับตรงนี้ อันนี้ก็ทำถนนดีครับ สภาพถนนดี ก่อนจะถึงสี่แยกสวนผักครับมาจากทุ่งสงครับ สี่แยกสวนผักสามแยกขอโทษทีสามแยกสวนผักเลี้ยวซ้ายไปนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนถนนเส้นนี้ก็ถนนสายเอเชียครับ เลี้ยวซ้ายนครศรีธรรมราชถ้าตรงไปก็พัทลุงครับ อยู่ในเขต ทุ่งสงครับ ขอโทษร่อนพิบูลครับร่อนพิบูล รีวิวถนนต่อครับ เพื่อนๆอย่าว่านะครับกิตเต รีวิวถนนเนี่ยผมไม่ตัดต่อนะครับ ก็ เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายก็พูดไปพอประมาณครับกิโลเมตรที่312ครับตรงนี้312กลางทางก็จะมีร้านของฝากผลไม้ครับ อย่างเช่นทุเรียนอย่างเงี้ยครับ เชียมดะอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวขากลับว่าจะซื้อ ติดรถไปเก็บไว้กินหน่อย ตอนนี้ซื้อไปก็อืดท้องอยู่แล้วกินข้าวไม่ได้ กว่าจะกลับก็วันสองวันครับ นี่ ตอนนี้ก็มีทำให้มีทางเบี่ยงเลยครับเป็นทางเบี่ยง ตรงนี้ให้เช่าโอ้โหพื้นที่กว้างๆนะให้เช่าอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีตลาดนะครับ ตรงนี้ซ้ายมือตรงนี้ตลาดเล็กๆนะแต่ว่าก็มีคนเดินเยอะอยู่ ชื่อว่าตลาดสวนผักแล้วกันนะตอนเย็น วันเย็นวันไหนนะจำไม่ได้นะครับ นี่สามแยกสวนผัก เลยสามแยกก็เป็น ไปพัทลุงเลี้ยวซ้ายก็เข้านครศรีธรรมราชครับ นี่คือเส้นหลักแล้วนะครับ เส้นหลักขาล่องใต้แล้วนะครับพัทลุงขับรถจากนี้ไป70 โล เลี้ยวซ้ายไปนครศรีธรรมราชก็ต้องเจออำเภอร่อนพิบูลนะครับ ประมาณ7 โลเข้าไปครับ นี่ ตอนนี้ก็เป็นทางเบี่ยงครับเป็นทางเบี่ยง โอ้พี่จะเบียดทำไมก็ไม่รู้ผมมีกล้องพี่พูดก็พูดเพอ ถ้าผมก็อยู่หน้าครับ มันอันตรายพี่ไม่กลัวผมกลัว จะกลัวไปไม่ทันนะครับปล่อยเขาไปเถอะครับ ใครไปวัดเจดีย์ไข่ก็ต้องเข้าเลี้ยวซ้ายนะครับอ่ะผมตัดคลิปนะครับ